สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้รายการข่าวเดือดของเราจะพาไปเปิดโปงเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์สุดฉาว ที่มีสมาชิกกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และเงินหมุนเวียนระดับเดือนละ สิบ ล้านบาท ใช่ครับ นี่คือการล่มสลายของ Go แปดแปดหนึ่ง เว็บพนันตัวเป้งที่ซ่อนตัวอยู่ในจอเชียงราย และเบื้องหลังที่ไม่ธรรมดา เพราะจุดเริ่มต้นของเว็บนี้คือ หกเก้า เบ็ด ที่เคยถูกจับมาแล้วครั้งหนึ่ง ฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะนี่คือเรื่องจริงที่สะท้อนให้เห็นว่า ขบวนการเว็บพนันออนไลน์ ไม่ได้เป็นเพียงแค่แอปมือถือหรือเว็บไซต์เล็กๆ อีกต่อไป แต่มันคือธุรกิจมืดที่มีระบบแผนงาน คนทำงานจริงจังไม่ต่างจากบริษัทใหญ่ เอาละครับคุณผู้ชม เริ่มกันที่ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เวลาประมาณ สิบ โมงตรง ตำรวจไซเบอร์นำโดยพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชา ผบชสอท พร้อมทีมงานจากสปอสตร ได้เข้าตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่งในอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ตามหมายค้นของศาลจังหวัดเชียงราย โดยบ้านหลังนี้ถูกสงสัยว่าเป็นหนึ่งในฐานปฏิบัติการของเครือข่ายพนันออนไลน์ชื่อ Go แปดแปดหนึ่ง สิ่งที่เจ้าหน้าที่เจอภายในบ้านไม่ธรรมดาเลยนะครับ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ เครื่องมือสื่อสาร และอุปกรณ์สนับสนุนงานเว็บไซต์หลายรายการ ถูกตรวจยึดเป็นของกลางทันที พร้อมผู้ต้องสงสัย สี่ ราย ที่อยู่ในบ้านและกำลังทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์แบบเรียลไทม์ ผู้ต้องหาทั้ง สี่ รายประกอบด้วย นายฟารุตหมาดภูเตะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี คนนี้ถือว่าเป็นตัวหลักเลยนะครับ นสสุทธิตาหมาดปูเตะ อายุ ยี่สิบแปด ปี ญาติพี่น้องหรือไม่ยังไม่แน่ชัด นายอนุวัฒน์พริบไหวอายุ ยี่สิบเก้า ปี และนายวุฒิพงษ์เพียผืออายุ สามสิบ ปี จากการสอบสวนเบื้องต้น นายฟารุตให้การรับสารภาพว่าทำหน้าที่เป็นกราฟิกดีไซเนอร์และแอดมินของเว็บไซต์ Go แปดแปดหนึ่ง มานานกว่า สอง ปี ทำหน้าที่ดูแลเนื้อหา รูปภาพ โปรโมชั่นและสื่อโฆษณาต่างๆ ทั้งหมดในเว็บไซต์ ส่วนผู้ต้องหาอีก สาม ราย รับว่ามีหน้าที่ดูแลโซเชียลมีเดียของเว็บ ทำโฆษณา ทำคอนเทนต์ ชวนคนสมัครสมาชิก รวมถึงตอบแชทลูกค้าเมื่อมีปัญหา และทั้งหมดนี้ได้รับค่าตอบแทนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งถือว่าไม่น้อยเลยนะครับสำหรับงานผิดกฎหมาย หากใครจำได้ เว็บไซต์ หกเก้า เบ็ด เคยถูกตำรวจจับไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ปรากฏว่าผู้เกี่ยวข้องกลับเปลี่ยนชื่อใหม่ มาใช้ Go แปดแปดหนึ่ง พร้อมปรับปรุงเว็บไซต์ให้ดูหรูหราน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น และยิ่งน่าสะพรึงเมื่อทราบว่า Go แปดแปดหนึ่ง มีสมาชิกใช้งานมากถึง หนึ่ง แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบ ราย ไม่ใช่แค่หลักพันหรือหลักหมื่น แต่นี่คือเว็บไซต์ที่มีผู้เล่นระดับเกือบ สองแสน คนทั่วประเทศ ยอดเงินหมุนเวียนเฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ สิบ ล้านบาท และนี่คือเพียงแค่ยอดที่ตรวจสอบได้เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ยังไม่รวมบัญชีปลอม บัญชีผี หรือการฟอกเงินที่อาจมีอยู่เบื้องหลังอีกเพียบ Go แปดแปดหนึ่ง ให้บริการเกมพนันออนไลน์แบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นสล็อตออนไลน์ ยิงปลา บาคาร่า เสือมังกร ไฮโล ป๊อกเด้งประหวยไทย หวยต่างประเทศ พนันกีฬา ฟุตบอล บาส มวย มีระบบฝากถอนอัตโนมัติผ่านบัญชีธนาคารในประเทศ และที่สำคัญคือ มีแอดมินคอยตอบคำถาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พูดง่ายๆก็คือมีระบบบริการหลังการขายแบบมืออาชีพ ไม่ต่างจากบริษัทเอกชนที่ถูกกฎหมายเลยนะครับ จากหลักฐานที่ได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมขยายผลสืบสวนต่อไปยังผู้มีส่วนร่วมเบื้องหลังรายอื่นๆ โดยเฉพาะผู้ที่รับผิดชอบด้านบัญชี เงินทุน และเจ้าของโดเมนจริงของเว็บไซต์ นอกจากนี้ยังเตรียมประสานปปง และธนาคารต่างๆ เพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมดว่า เงินที่ได้จากการเล่นพนันถูกส่งไปที่ใดบ้าง ใครเป็นเจ้าของบัญชี มีการฟอกเงินหรือไม่ ผู้ต้องหาทั้ง สี่ คนถูกแจ้งข้อหาว่า ร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือโฆษณาชักชวนให้ผู้อื่นเข้าเล่นการพนันทางอินเทอร์เน็ตโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งโทษตามกฎหมายอาจรวมถึงการจำคุก และปรับเงินหลายแสนบาทพร้อมการยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดทั้งหมด หลายคนอาจคิดว่าเว็บพนันออนไลน์เป็นแค่บ่อนมือถือที่ไว้เล่นแก้เบื่อ หรือหาเงินเล็กๆน้อยๆ แต่ความจริงแล้ว สิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเว็บพนันเหล่านี้ มันคือขุมทรัพย์สีเทาที่มีมูลค่าหลักหมื่นล้านบาทต่อปี เครือข่ายโกแปดแปดหนึ่งที่ถูกจับในครั้งนี้ อาจเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น เพราะจากข้อมูลของตำรวจไซเบอร์ มีเว็บพนันอีกหลายร้อยแห่งที่แฝงตัวอยู่ในโลกออนไลน์ และบางแห่งมีสายสัมพันธ์เชื่อมโยงไปถึงต่างประเทศ ทั้งฟิลิปปินส์ กัมพูชา ลาว และจีน เว็บพนันยุคใหม่ไม่ใช่แค่แจกเครดิตฟรี หรือเป็นลิงก์แอดไลน์เท่านั้น แต่พวกเขาใช้จิตวิทยาการตลาดแบบธุรกิจจริง ๆ เช่น ทำให้คนรู้สึกว่าได้เงินง่ายจากรีวิวปลอม คลิปไลฟ์สด หรือบทความเชียร์ สร้างระบบ วี ไอ พี Level ยิ่งเติมยิ่งได้สิทธิพิเศษ ส่งข้อความแจ้งเตือนแบบหวานล่อใจเช่น คุณเหลืออีกแค่ ห้าสิบ บาทก็จะถอนเงินได้แล้ว สร้างระบบแนะนำเพื่อนที่ให้ค่าคอมมิชชั่นแบบ Multi Level หรือ เอ็ม แอล เอ็ม นี่คือวิธีการล่อเหยื่อให้ติดกับโดยไม่รู้ตัว และยิ่งคุณเข้าไปนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งออกมายากเท่านั้น หลายคนคงเคยเห็นโพสต์แปลกๆ บน Facebook TikTok หรือแม้แต่ YouTube Short ที่มีคำโฆษณาแบบเล่นง่ายได้เงินจริง หรือลงทุน หนึ่ง บาทได้คืนหลักพัน เครือข่ายอย่าง Gold แปดแปดหนึ่ง ใช้โซเชียลมีเดียเป็นอาวุธหลักในการล่อเหยื่อ พวกเขามีทีมทำคอนเทนต์โดยเฉพาะ สร้างเพจปลอม คนดังปลอม ไลฟ์สดปลอม และยังใช้อินฟลูเอนเซอร์ที่ไม่รู้ตัวว่า เว็บที่รับโฆษณานั้นผิดกฎหมาย แม้กระทั่งคนที่ไม่ได้คิดจะเล่นพนันก็อาจจะถูกหลอกให้สมัคร เพราะระบบแชทบอทที่ฉลาดมาก หรือเว็บที่ดูน่าเชื่อถือราวกับเป็นบริษัทถูกกฎหมาย สิ่งที่ร้ายแรงกว่าการเสียเงินคือ ชีวิตคนที่พังทลาย เพราะเว็บพนันเหล่านี้ บางคนเอาบัตรประชาชนคนอื่นไปสมัคร บางคนติดหนี้พนันจนต้องขายทรัพย์สินหรือก่ออาชญากรรม บางครอบครัวถึงขั้นแตกแยก เพราะลูกหลานติดพนันออนไลน์ และยังมีกรณีหลายรายที่เว็บหลอกให้ลงทุน แต่พอเล่นได้กลับถอนเงินไม่ได้ หรือถูกบล็อกบัญชีทันทีเมื่อมียอดเงินสูง มีวิธีสังเกตง่ายๆว่าเว็บพนันไหนผิดกฎหมายแน่นอน หนึ่ง ไม่มีใบอนุญาตจากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือบกอปอท สอง มีระบบโอนเงินผ่านบัญชีส่วนตัว หรือใช้บัญชีชื่อแปลกๆ สาม เน้นแจกเงินง่ายๆ โดยไม่ต้องยืนยันตัวตนแบบบริษัททั่วไป สี่ ใช้คำโฆษณาแรงเกินจริง เช่น รวยใน ห้า นาที หรือได้เงินวันละล้าน ห้า มักเปลี่ยนชื่อเว็บไซต์บ่อย และมีโดเมนแปลกๆ เช่น .bet .vip .online ถ้าเห็นสัญญาณเหล่านี้รีบหนีทันทีนะครับ อย่าเสี่ยง การจับกุมเครือข่าย Gold แปดแปดหนึ่ง คือชัยชนะเล็กๆ ของตำรวจไซเบอร์ แต่สงครามกับเว็บพนันยังอีกยาวไกล เพราะทุกครั้งที่ปิดเว็บหนึ่งลง ก็อาจจะมีอีก สิบ เว็บเกิดขึ้นใหม่ภายในไม่กี่วัน ประชาชนทุกคนต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา หากพบเว็บต้องสงสัยหรือได้รับการชักชวนผ่านทางโซเชียลมีเดีย สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่ ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โทร หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือเว็บไซต์ ไซเบอร์ ดอท โพลิส ดอท จีโอ ดอท ทีเอช อย่าปล่อยให้การพนันออนไลน์เข้ามาทำลายชีวิตคนรอบตัวคุณครับ หากคุณคิดว่าเนื้อหาเหล่านี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อน ครอบครัว หรือคนที่คุณรักได้รู้ทันภัยยุคดิจิตอล ขอบคุณที่ติดตามข่าวเดือดครับ แล้วพบกันใหม่ในข่าวร้อนแรงเรื่องต่อไป